สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมารีวิวเจ้าตัว Lenovo WeCool นะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นแบรนด์ของ WeCool นะ โดยแต่การันตีด้วยของ Lenovo นะ แล้วก็ Lenovo เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับ WeCool เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบรนด์หูฟังที่ ได้รับความนิยมระดับกลางๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมสูงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะครับ โดยเจ้าตัว WeCool ตัวนี้ครับ เป็น WeCool H1 นะครับ เป็น True Wireless Earbuds นะครับ ตัวนี้ก็ มีมาตรฐานนะครับ ตรงนี้เลย เป็น Stereo Surround นะครับ เป็นมีเบสนะครับ ก็มีกันน้ำแบบ IPX5 นะครับ Touch Control แล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กชาร์จ ในตัวชาร์จตรงนี้ครับ อันนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพู นี่แกะออกมาเป็นอย่างนี้เลยสีชมพูนะครับ เป็น wireless charge คล้ายๆของเจ้าตัว Lenovo ที่เป็นLP40 นะครับ คือกล่องเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ เล็กกระทัดรัดเห็นไหมฝ่ามือผมเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ มีหลายสี เป็นสีชมพูที่แบบ เหมือนสีโรสอะนะ สีโรสนะครับ สีดอกกุหลาบอะไรเงี้ยครับ เหมือนของ iPhone ที่เป็นสีโรสนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมสีชมพู ผมว่ามันไม่ได้ชมพูจ๋านะครับ สวยนะครับ สวยดีนะครับ ไม่อยาก ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาชาร์จก็ ชาร์จกับกล่องนะครับ กล่องก็ชาร์จกล่องได้ เห็นไหมชาร์จกับกล่อง ในกล่องก็จะมีแบตนะครับ แล้วก็เวลาใช้เสร็จเราก็ใส่เข้าไปในกล่องปุ๊บ มันก็ชาร์จให้อัตโนมัตินะครับ จะสังเกตว่าจะมีไฟสีแดงๆขึ้นมานะครับ ก็คือกำลังชาร์จอยู่นะครับ ตัวไฟก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หูฟังเนี่ยดูลักษณะหูฟังนะครับ ลักษณะหูฟังเนี่ย จะมีเบสอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเบสแบบ ไม่ได้ยืดออกมานะครับ ติดไปกับตัวหูฟังเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบนี้เบสไม่ค่อยดังมาก ไม่ค่อยแบบว่ากระหึ่มมาก แต่ มีเบสหน่อยๆ ให้พอแบบไม่ใช่เสียงแบบ เสียงกลางหรือเสียงแหลมแบบ ทื่อๆเลยนะครับ มีเบสหน่อยๆให้มันรู้สึกมีอารมณ์ทุ้มนะครับ แต่ไม่ได้ทุ้มมากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันราคาแค่100 กว่าบาท นะครับ แต่ดีมากๆ ดูลักษณะโค้งมนนะครับ เห็นไหมมันจะโค้งไปกับตัวหู ตรงนี้มันโค้งไปกับตัวใบหูครับ ใบหูตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมการันตีได้เลยว่าหูฟังอันเนี้ย ฟังประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงไม่เจ็บหู เพราะผมเทสมาแล้ว นะครับ หูฟังอันอื่นน่ะที่เป็นตัวเบสแยกออกมา หรือว่าเป็นเบสที่หุ้มตรงเนี้ย นะครับที่เบสแยกออกมาเนี่ยเราฟังประมาณ10นาที20นาทีก็เจ็บหูแล้ว หรือว่าหุ้มแบบหุ้มกับตัวหูฟังเลยเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เจ็บหูแต่นิดๆแต่อันเนี้ย2ชั่วโมงไม่เจ็บหูเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเหมือนโค้งมนไปกับใบหู เห็นไหมมันจะโค้งๆนะครับตรงนี้มันจะโค้งโค้ง โค้งโค้งไปกับใบหูเพราะฉะนั้นเวลาใส่มันจะพอดีกับใบหูพอดีเป๊ะๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องยัดลึกมาก นะครับไม่จำเป็นต้องยัดลึกมากก็ได้ยินเสียงเบส นะครับถามว่าหูฟังนี้มันเหมาะกับอะไรครับ หูฟังนี้เหมาะกับฟังอะไรบอกเลยว่าเหมาะกับฟังเพลง หรือว่าต้องดูหนังนานๆนะครับให้ดู2อันเลย นี่เห็นไหมครับมันเห็นไหมมันจะโค้งๆรับกับใบหูพอดี นี่ครับ ทัชสกรีนก็อยู่ตรงนี้ครับสามารถทัชสกรีนได้ นี่ตัวทัชสกรีนอยู่ตรงนี้นะครับ ราคา100 กว่าบาทผมบอกเลยว่า ฟังเพลงได้ดูหนังได้เล่นเกมได้แล้วก็ มีเบสนะครับเบสเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมบอกเลยว่ามันพอสำหรับในการฟังเพลงหรือดูหนัง นะครับหรือว่าจะคุยทั่วไปหรือว่าจะดูคลิปรายการทีวีที่ อยากได้อรรถรสเพราะว่ามันมีเสียงเบสหน่อยๆให้เรานะครับ กับราคา100 กว่าบาทนะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้มที่สุดแล้วคุ้มมากๆแล้วไม่เจ็บหูด้วยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะสอนวิธีใช้นะครับเจ้าตัวนี้ครับ Lenovo WeCool H1 นะครับ